สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแนวทางหวยลาวและหวยฮานอยประจำวันที่ 25 เมษายน 2565 ค่ะ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะคะ เนื่องจากตั้งแต่วันที่ 9 ก็คือ นำโชค Channel และสอนโน Channel ก็ มีไปงานขาวดำของคุณยายค่ะ ที่ต่างจังหวัด เสร็จจากงานขาวดำก็ต่อด้วยทำบุญให้คุณยายต่อ เสร็จปุ๊บเป็นโควิดก็กักตัว ทำให้ร่างกายกำลังใจ อะไรต่างๆไม่พร้อมที่จะ มาทำคลิป ก็วันนี้เป็นวันแรกก็สวัสดีมาทักทายทุกท่านนะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ตัวเลข มีเข้ามีหลุดไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ค่ะ หลังจาก ป่วยโควิด -19 ก็คือร่างกายก็ยังไม่แข็งแรงสมบูรณ์เท่าที่ควรค่ะ ก็มีอาการอ่อนเพลีย แล้วก็ อ่อนแรง ไม่ ก็คืออาหารนี่คือไม่อยากกินเลยประมาณนั้น ก็พยายามฝืนกินเนาะ ส่วนทางด้านจิตใจก็คือเพิ่ง จะเสียญาติผู้ใหญ่ ที่เป็นที่รัก อย่างแบบไม่คาดคิด ก็ ด้านจิตใจก็ยังไม่คงที่ค่ะ ยังไงก็เนาะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไป ก็ไปลุ้นตัวเลขกันต่อเลยนะคะ ตัวเลขตัวที่3มาแล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกท่าน และมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินใช้ ร่ำรวยร่ำรวย ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมและติดตาม สวัสดีค่ะ